สวัสดีครับ MG by เซลล์พลนะครับ วันนี้จะมานะครับสอนวิธีการลงทะเบียน I-smart นะครับ มีขั้นตอนยังไงเรามาดูกันเลยครับ
ในส่วนของการลงทะเบียน I-smart นะครับ ให้เราโหลดแอป MG I-smart เข้านะครับ โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับ หน้าตาของ นะครับเจ้าแอปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับโหลดเสร็จแล้วให้จิ้มเข้าไปนะครับเขาจะขึ้นคำว่านะ ไม่รู้จักหน้าจอนี้นะ ให้จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็กด ลงทะเบียนนะ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่เราต้องการแล้วก็กดส่งนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัส โอ ที พี นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่ารหัสผ่าน รหัสผ่านนี้ก็จะเป็นตัวอักษรนะครับ กับตัวเลขอย่างน้อย แปด ตัวนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ กรอกเสร็จแล้วก็มันยืนยันรหัสผ่านอีกที แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ กดลงทะเบียนเข้าไปนะครับ เมื่อลงทะเบียนเข้ามาแล้วนะครับ ระบบจะให้กรอกรหัสตัวถังนะครับ หมายเลขเครื่องยนต์นะครับ พร้อมใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้ แล้วก็กดส่งไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเลข โอ ที พี นะครับ ให้ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดต่อไป ในส่วนของหน้าสองนะครับ ก็จะเป็นการนะครับใส่รหัสประจำตัวนะครับหกหลักนะครับ โดยใช้ตัวเลขหกหลัก ช่องแรกก็จะเป็นการนะครับกรอก รหัสผ่านนะครับหกหลักเข้าไป ช่องที่สองก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ เบอร์ฉุกเฉินนะครับ มีทั้งหมดนะฮะสองนะครับสองชื่อสองเบอร์นะครับ ที่จะให้กรอกนะครับ ส่วนหน้าสาม ก็จะเป็นการยืนยันนะครับ รุ่นรถนะครับ แล้วก็ยืนยันอีเมล แล้วก็กดนะครับ ยืนยันเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะ ก็จะขึ้นนะครับคำว่าสำเร็จแล้วก็เข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานนะครับได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ